วันนี้เซลเต้ยจะมารีวิว cab ยกสูงเกรด Z นะครับ เกียร์ธรรมดาว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างจากรุ่น L นะครับ สีที่ลูกค้าเห็นนะครับ เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีเทาเอลบูทนะครับ มากับล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับ ยาง 255 65 17 นะครับ แล้วเป็นรุ่นยกสูงจะมีบันไดข้างมากับตัวรถแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวยกสูงนะครับ จะมีคำว่า Highlander อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วจะรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะครับ โป่งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ตัวยกสูงจะกว้างกว่าตัวเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเซลเต้ยจะพาไปดูกันชนด้านหลังนะครับ ว่าแตกต่างจากตัวเตี้ยยังไง ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับ ตัวยกสูงกันชนจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วไฟท้ายจะเป็น LED นะครับ ฝาด้านหลังนะครับ ถ้ารุ่น Z จะมีตัว Z อยู่ แต่รุ่นใหม่นะครับจะเป็น 2.2 Max Force แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ว่ารุ่นไหนครับ อีซูซุครับจะมีกล้องมองหลังนะครับ ยกเว้นรถตอนเดียวนะครับ และมีหน้าจอมองหลังให้ด้วยนะครับอีซูซุรุ่นใหม่ของเราครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นตัว Z จะเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์นะครับ กระจังหน้ารังผึ้งนะครับทำให้ลมเข้ารับอากาศได้ดีในที่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เครื่องรุ่นใหม่ของอีซูซุตอนนี้ครับเป็น 2.2 แล้วครับ แล้วถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะเป็น 8 speed อีซูซุทุกรุ่นของเกรด Z จะเป็นภายในเป็นหนังนะครับ แล้วพวงมาลัยจะเป็น multifunction และจะมี cruise control ให้นะครับ หลายท่านไม่ทราบนะครับ กระจกของอีซูซุสามารถตัดแสงได้นะครับ โดยปรับตัวปรับไปข้างหน้านะครับรถอีซูซุนะครับที่มีกล้องมองหลังครับ จอเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพจะคมชัดเจนมากนะครับ สำหรับลูกค้าบางท่านไม่รู้นะครับ อีซูซุเกรด Z ขึ้นไปจะมีสัญญาณการขโมยในตัวนะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้เกรด Z นะครับ จะมีป้องกันกระจกหนีบนะครับ ตัวแจมนี่นะครับ แล้วก็มี ตัวพับกระจก มองข้างนะครับ ลูกนี้เป็น smart cab หรือ cab เปิดได้นะครับ ข้างหลังภายใน อีซูซุนะครับ smart cab หรือ cab เปิดได้จะกว้างขวางนะครับ แล้วจะมี อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ใต้ที่ปิดอันนี้นะครับ